ทุกคนคลิปนี้ก็กลับมาพบกับเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินมาม่ากันตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วเลยไม่กินข้าวทีนะคะ ข้าวเที่ยงนะ เรามากินกันเลยนี่นะคะ จะเป็นมาม่าที่เราลวกมาเนาะ นี่นะคะ พร้อมกับน้ำอันสดชื่น เป็นน้ำแอปเปิ้ลอัดแก๊สนะคะ ก็จะมีเป็น ซาๆด้วยเนาะนี่นะคะ ก็ตามนี้นะ จะวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นบอกไว้ก่อนตัวนี้จะเป็นรสต้มยำนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้รสต้มยำ คือรสหมูสับมันหมดนะคะ ก็เลยมีรสต้มยำ แต่เราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงต้มยำ ก็คือจะไม่เผ็ด แต่เราจะใส่พวกน้ำตาล เออเป็นน้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างงี้เนาะ แบบปรุงรสเองแล้วเราจะมาลองกินดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไงนะ เรามากินน้ำซุปก่อนเนาะ มันก็ใช้ได้เนาะ ก็หวานๆนะคะ กินเลย ถ้ามันจะจืดๆอ่ะ มีลูกชิ้นปลานะคะ อืม ลูกชิ้นอร่อย <laughs> อร่อยเนาะ เป็น มาม่าที่ปรุงเองนะคะ พร้อมกับ น้ำ อืม อร่อยนะ มันจะเป็นแบบ ซ่าๆนะคะ จะเป็นน้ำแอปเปิ้ล จะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลตามธรรมดาเลย แต่ว่ามันจะมีความซ่าเนาะ นี่นะคะ มากินกันเลย มันความยากลำบากมาก อืม อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู นั่นแหละ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็นั่นแหละนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อืม